ก็ถึงวันที่ Fat Mango Family นะครับจะกลับเมืองไทยแล้วนะครับ
ค่ะ
การมาเกาหลีเนี่ยยากมากแล้วนะครับ แต่ว่ากลับเมืองไทยเนี่ยยากยิ่งกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Fat
แม่งก
Mango Channel ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
็
FatMango Channel นะครับ ตอนนี้ในที่สุดก็ถึงวันที่
เดี๋ยวนี่เสื้อผ้าเหมือนกันเลย
<laughs> ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเสื้อผ้าใส่เหมือนเดิมบ่อยๆ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่ามะม่วงเขาประหยัดตังค์ไว้ให้ลูกนะครับ
โอเค
วันนี้นะครับก็ถึงวันที่เรานะครับ ครอบครัว Fat Mango Family นะครับจะกลับเมืองไทยแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากแล้วก็เหนื่อยมากตอนนี้ก็กำลังไปเช็คอินแล้ว หลังจากที่ทำอะไรทุกอย่างหลายอย่างมาก เดี๋ยวเช็คอินแล้วเข้าไปคุยข้างในต่อนะครับผม
โอเค
นี่ก็เป็นบรรยากาศเลาส์ของเกาหลีนะครับ ครั้งแรกเลยที่ได้เข้ามาที่เลาส์ของ Korean Air นะครับ ดูดีมากเลยครับ นี่ฮะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโควิด อาหารอะไรก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีแบบนี่นิดๆหน่อยๆนี่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้น้ำส้ม มาม่า กาแฟ ตอนนี้มะม่วงก็ได้ให้นมกับน้องโลหา <laughs> หิวมากเลย
หิวมาก
เพิ่งจะได้กินนะครับ
แต่จริงๆแล้วโลหะน่าสงสารมากค่ะเพราะว่า
ยังเด็กอยู่
อืม อืม
เราต้องเดินทางไกล
ใช่
จริงๆแล้วตามแผนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าตามแผนแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะกลับเมืองไทยคนเดียว แต่ด้วยความที่รอคิวนานมาก รอจนคิดว่า โอ้ยคงไม่ได้กลับแล้วแหละ สุดท้ายแล้วก็เลยไหนๆก็รอนานขนาดนี้กลับพร้อมกันเลยดีกว่า แต่จะบอกว่าตอนแรกคิวของผมเนี่ย 3,000 กว่าใช่ไหมครับ พอรอถึงคิวปุ๊บก็เลยให้มะม่วงเนี่ยไปขอเรื่องวีซ่าแต่งงานนะครับ ก็เลยได้ทำเร็วขึ้น เพราะว่าพอดีถึงคิวผมแล้วอยากบอกว่าการมาเกาหลีเนี่ยยากมากแล้วนะครับ แต่ว่ากลับเมืองไทยเนี่ยยากยิ่งกว่านะครับ แล้วก็ต้องทำเรื่อง re-entry ทำเรื่องอะไรอีกนะอ๋อ fit to fly นะครับ ต้องไปตรวจสุขภาพเสีย
ไม่ยาก
ไม่ยากแต่เสียเงิน 90,000 วอนนะครับ
90,000 วอนนะครับ
ค่าตั๋วมะม่วงนะครับ ไปอย่างเดียวนะครับ Business Class 30,000 กว่าบาทครับ ของผมเนี่ยมีตั๋วไปกลับอยู่แล้วตอนนั้นจองประมาณ 30,000 กว่าบาทเหมือนกัน แต่ว่าได้ทั้งไปและกลับ แต่ว่าของมะม่วงนี่ได้แค่ไปนะครับ 30,000 กว่าบาท อยากบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะมาก แล้วเดี๋ยวมีค่ากักตัวอีก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน EP หน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวกันให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มาดูว่าการเดินทางของเราเนี่ยวันนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> น้องโลฮาทำไมหน้าแบบนั้นล่ะครับ ง่วงนอนด้วยเหนื่อยมาก กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ยผ่านขั้นตอนมาเยอะแยะ แล้วก็ต้องวิ่งเข้าออกสถานทูตเป็นว่าเล่นเลยนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลา relax รอขึ้นเครื่องกันครับ คุณแม่หิวนะครับ ตอนนี้ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับมาม่าเกาหลี
อร่อย
อะไรนะโคตรอร่อยเหรอ ชอบมากเลยครับคนนี้
มีทองเนี่ย
มีท้องอะไรนะ
ของนั่นนี่ทองแล้วกินไม่ได้
อ๋อ ก่อนหน้านี้ท้องเลยกินมาม่าไม่ได้ ตอนนี้คลอดลูกแล้วเลยกินใหญ่เลยนะครับ ไปเมืองไทยซื้อให้กินนะครับ โอ้ โอ้ มีคนเรียกร้องความสนใจ อิ่มแล้วสบายใจ พักผ่อนก่อนนะลูก ส่วนคนนี้ก็ ซอยมาม่าครับ เข้ามารอในเล้าทั้งทีทำไมกินมาม่าครับ
ทำไมเขากินไม่ได้หรอคะ
อ๋อกินได้ครับผม
หรือมากินก็อะไรก็ได้
ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นเพิ่งได้กินนะครับ โอ้ชีวิตครอบครัวของเรา
อืม
น่าสงสารไหม
น่าสงสารตรงไหนอ่ะ Business class
นั่นน่ะสิ น่าสงสารตรงไหนนั่ง business เป็นครั้งแรกที่นั่ง
ทำไม
business class ด้วยกันนะครับ
ทำไมอ่ะ
ตอนขามาผมบอกคุณไงว่าอยากให้คุณนั่ง business class กลับด้วยกัน เห็นไหม คุณได้นั่งแล้วเห็นไหม ต้องขอโทษคุณมะม่วงจริงๆนะครับ ที่ใช้เงินเกินตัวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้นั่งด้วยกันแบบนี้นะครับ มีโอกาสเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ผมจะได้พาคุณมะม่วงมานั่งแบบนี้นะครับ
ถ้าไม่มีลูกอ่ะ
ถ้าไม่มีลูกเหรอ
อ๋อ
ผมจะไปนั่ง economy แทนแล้วให้คุณนั่ง business ของผม
อืมตอนแหล
<laughs> ตอนนี้ก็ กล่อมลูกนอนแล้วนะครับ คุณมะม่วงไม่ยอมดูแลเลยครับ
อะไรอ่ะไม่เยี่ยมดูแลอะไร คนเก่งมากเลยอะดูแลดีมากตื่นหรือเปล่าโอ้สักเซ็กแล้ว เพราะว่าช่วงนี้อ่ะลูกอ่ะนอนยากมากค่ะงองแงตลอดก็เลยต้องระวังค่ะ โอ้ยเมื่อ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 ย โอ้โห โอเค อม โอ้โอโบสิเป่งอะ
ใกล้จะได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับ โอ้ ของพลุงพลังเลยคุณมะม่วง มะม่วงรอด้วย คุณแม่เดินไม่รอลูกเลยครับ คุณมีไข้หรือเปล่าครับ
ไข้คืออะไรคะ
คุณมี fever ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โลหะมีไข้ไหมครับ <laughs> ทำไมหน้าแบบนี้
เครียดเครียด เครียด <laughs>
เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมครับ แล้วตอนนี้นะครับ เรา3คนก็ได้ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่า อย่าให้น้องต้อง ร้องไห้เลยนะครับก็ร้องแล้วไงก็ร้องแล้วไง ร้องแล้วนะครับ
เตรียม
เตรียมนมให้ครับ เตรียมนมให้ จะพยายามทำให้ดีที่สุด ตกลงนั่ง business ตื่นเต้นไหม
จริงๆแล้ว ถ้าไม่มีลูกอ่ะตื่นเต้นอ่ะนั่งสบายนอนสบาย
คื อตอนนี้นั่ง business ก็ไม่รู้สึก business ครับ เพราะว่ายุ่งวุ่นวายกับการดูแลลูก
ใช่ค่ะ
ไหนจะต้องเตรียมนม ไหนจะต้องทำให้ลูกนอนสบาย ไหนจะต้องฟังคุณแม่บ่น
ทำไมอะ อะไรเรื่องของฉันอะไรเรื่องอ่ะ
คุณบ่นเยอะไงใช่ป่ะ
อันเนี้ยเมียปกติเป็นนั่นแหละ
<laughs> ก็ขอให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพ และถึงกันอย่างปลอดภัย ปราศจากโควิด
พูดอะไรไม่เข้าใจ
ก็คือถึงเมืองไทยปลอดภัยแล้วก็ไม่มีโควิด
อ๋อค่ะโอเคถึงเมืองไทยแล้วแล้วก็ อะไรนะ24 วัน
ไปกักตัวนะครับ
กักตัวนะคะ
กักตัวทางโรงแรมนะครับ ASQ ก็คือ Alternative State Quarantine นะครับ เดี๋ยวมาดูระหว่างเดินทางกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง น้องโลฮา
โอ้
อีปุตา
ฉันเหรอ
<laughs> ลูก อันยองคอเรีย อีกไม่กี่นาทีก็จะออกจากเกาหลีแล้วครับ
Bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go.
เก่งมาก ชาลันดา แปลว่าเก่งมาก
เหนื่อย
ในที่สุดก็เอาลูกขึ้นเครื่องโดยที่ไม่ต้องร้องไห้ได้แล้วนะครับ คุณแม่นี่ก็เป็นห่วงลูกเหลือเกิน กลัวลูกจะร้อน แต่งตัวให้ซะแน่นหนา ตอนแรกอะใส่เยอะกว่านี้อีกนะครับ ผมบอกให้ถอดไปแล้วตัวหนึ่ง กลัวลูกจะร้อน เฮ้ย กลัวลูกจะหนาว
ปกติเครื่องบินอ่ะ ข้างในนะ เย็นมากหนาวมากอ่ะ
แต่ว่าที่ airport ไม่หนาวนะ แล้วใส่ทำไมตั้งแต่ที่บ้าน เดินทางออกจากบ้านล่วงหน้า 5 ชั่วโมงนะครับ คุณจะรีบแต่งตัวลูกไปไหนครับ นี่นะครับ หลังจากที่ลงเครื่องมาแล้วนะครับ
หน้าบวม
ทำไมหน้าบวมแบบเนี้ย
저기 요
อยู่บนเครื่องนานนะครับ ใครที่เคยขึ้นเครื่องนานๆจะรู้ว่าเวลาลงมาแล้วเนี่ย แขนขาอะไรจะบวม แต่ว่าน้องโลฮานี่หน้าบวมครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่สุวรรณภูมิ airport แล้วนะครับ
ว้าเหนื่อยมากดูดิ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องไปผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญนี่คือต้องไปกักตัว
อ๋อ ต้องเหรอ
ต้องสิอยู่มีโควิดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ค่ะต้องค่ะต้อง10อยู่14 วันแล้วก็จะได้ ไปข้างนอกไปเที่ยวได้ กับลูกค้านะคะแต่ว่าตอนนี้ทำไมผมแบบนี้อ่ะทำไมผมอะไรนะนี่
ผมยุ่ง
ผมยุ่ง
แต่ก็ยังสวยอยู่นะแต่ก็ยังสวยอยู่นะ นี่นะครับใครเดินไปทางซ้ายก็จะเดินไปกักตัวกับรัฐบาลนะครับแต่ถ้าเป็นทางขวาเราก็จะเป็นโรงแรมที่เราจอง SQ นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตรวจคนเข้าเมืองนะครับตรวจเอกสารว่ามีเอกสารครบไหมนะครับนี่ก็เป็นการกักตัวกับของเอกชนนะครับไม่ใช่ของรัฐบาลเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ามาที่เมืองไทยเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ก็ผ่านจุดตรวจเอกสารมาแล้วนะครับคือเราก็ต้องเตรียมตัวมาจากเกาหลีนะครับคือตอนไปเกาหลีเนี่ยมีวีซ่าแต่งงานปุ๊บ ผมก็ไม่ต้องตรวจอะไรเลยนะแทบไม่ต้องตรวจอะไรเลยตรวจนิดๆหน่อยๆตรวจแค่ว่ามีจดทะเบียนสมรสกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ ค่ะ
แล้วก็ไปกักตัวที่บ้านนี้เลยแต่ว่าอันนี้โอ้โหจริงจังมากที่นี่เขาเราจะจริงจังมาก เอกสารต้องเยอะจริงๆนะครับก็มีใบ COE Fit to Fly ใบตรวจโควิด test สำหรับคนต่างชาตินะครับแล้วก็ใบจองโรงแรม
มีโคแค่ เพราะว่าที่เมืองไทยไม่มีโควิดไงก็เลย
อ๋อก็ต้องซีเรียสหน่อยเนาะ
ใช่
เราต้องเข้มข้นเข้มงวดกันนิดนึงนะฮะใครที่คิดอยากจะกลับเมืองไทยช่วงนี้ก็ต้องเตรียมเอกสารเยอะนะครับผม
โอเค
เพราะฉะนั้นน่ะทางที่ดีผมแนะนำอะไรรู้ไหมอย่าไปนอกประเทศอย่าไปนอกประเทศ
โอ้ใช่ยากมากกลับยากมาก
โอเค ตอนนี้นะครับก็ขนกระเป๋าออกมากันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรถ service มารับนี่นะครับ
ถึงแล้วแล้วก็ iPhone ใช้ iPhone กันนะคะ
เราสองคนก็ Fat Mango ของเราต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวสถานที่พักของเรานะครับตอนนี้ EP นี้เราจบที่การเดินทางจากเกาหลีมาที่เมืองไทยโอเค
โอเค โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วฝากทุกคน
ขอบคุณนะคะ
กด Subscribe ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับเราด้วยนะบ๊ายบาย
แฟด
Mango
แม่งเหรอ
Channel